ก็กราบสวัสดีนะผม อาร์ ฮา ดี ทู ยู ตูนะผมวันนี้จะมาเล่นฟีฟ่านะผมหลังจากลูกค้าไอ้ไม่ใช่ลูกค้า คนดูนะผมมาคอมเมนต์ว่า พี่พูดเพราะหน่อยพูดเหมือนเมาพูดอะไรต่างๆนานานะผมผมได้ไปสุ่มอ่า ได้ตัวนี้นะครับเนี่ยตัวสองตัวเนี้ยประตูส่วนใหญ่ได้ประตูงั้นเลยส่วนอันนี้ผมไปเล่นกิจกรรมนะครับนี่พวกนี้ไปเล่นกิจกรรมเอามาเดี๋ยววันนี้จะมาเล่นหนึ่งตานะผมหนึ่งแมตช์นะครับวันนี้ แบบไม่จัดอันดับนะครับเดี๋ยวจะหาช็อตยิงที่สุดแต่ตอนนี้คนน่าจะแบบว่า เล่นแบบว่า ไงอะเล่นแบบโหดๆเยอะนะครับ นะครับ เจอทีมอะไรแมนยูซิตี้หนึ่งศูนย์หนึ่งศูนย์เก้าสองสาม อืม เออแล้วก็แบร์ซ่าข้างล่างมุมขวาโอ้โห ทำไมมันเหมือนอะไรไม่เยอะแต่ทำไมมันโหดจังวะ <laughs> นะครับมาเปิด ดูวิ่งดิโอ้โหวิ่งน่ากลัววะ โอ้ วิ่งไวจังวะ หืมประตูมันตัวใหญ่จังวะนะเฮ้ย อะไรเอ้า อะไรวะ เฮ้ยผมพูดเพราะโอเคผมขอโทษ อุ้ย แบบนิ่งๆเลยอ่ะ เดี๋ยวก็หุ่นโครเมียม เฮ้ย เดือ มันไม่ง่ายขนาดนั้นหรอกหนุ่ม เฮ้ย ประตูมันเหนียวจังอะ เกินไป มา ตัวแข่งความหวัง <laughs> น่ากิ้งเลยกูเว้ย เฮ้ยไม่ได้เราจะพูดเพราะอุ้ยข้างหลัง ว่าง ว่างเบียด เฮ้ย เคลียร์ดิ เคลียร์หน่อยไหม เฮ้ย โอ้โดนจุดโทษ มาเอาไปเลย โหมันเข้าง่ายอย่างเงี้ย มันจุดโทษอ่ะ โอกาสร้อยห้าสิบห้าสิบ ไม่ไหว แต่ประตูแม่งมันโหด ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บ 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 อือหือ เฮ้ยอะไรอะ หงายเองไม่รู้เรื่องผมไม่รู้เรื่องเฮ้ย ขอแต้มคืนหน่อย อืมส่งมาได้อย่างใจเลย อืม เฮ้ยติด ส่งมาได้อย่างใจเลยอะ โดนจุดโทษนะครับเมื่อกี้ โดนจุดโทษ นับไหมอย่างเงี้ยนับดินะ วิ่งก็ไวนะเออ กูดิมึงจะเหนียวไหมเออ กูอยากจะรู้มึงจะเหนียวไหมลูกเนี้ย เออ <laughs> ขอขอย่อขอย่อนะครับ นี่หนึ่งละ อืม อืมออกผม ซ้าย ไอ้พวกนี้เล่นเกมไว วิ่งประกบ วิ่งประกบ อะไร กระแทกบอล กระแทกบอลโอ้ยมันจะส่ง ส่ง ดูออก ออกออกโอเคโอเคไปไปไป ใจเย็นใจเย็นนม เล่นไงดีวะ ส่งนี้กันใจเย็น เล่นใจเย็น ปุ๊บดึง วิ่งวิ่งวิ่ง ดึง โอ้จาน จานครับ อะไรตัวอะไรวะเนี่ย โอ้ย โอ้โหหนวดนี้ยังสวยอะ ตัวอะไรวะเนี่ยไอ้หนวดโอ้ไม่เรียกเขาไอ้หนวด หนวดเง่งหนวดไม่โกนเลยพี่ <laughs> แต่ยิงโหดอยู่นะตัวเขาโหดนะครับตัวเขาโหด ตัวเขาโหดกว่าผมเยอะเลย แต่ผมจะสู้ ดึง ปึ๊บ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  ทรง โอ้จะ โอ้จานไม่ไม่มันมันต้องเป่านะเนี่ยอย่างเงี้ย เฮ้ย มันต้องเป่านะชนผมอ่ะ โอ้แพ้ว่ะทุกคน อืม ง่ายไปอย่างเงี้ย โอเคนะผม อืมแต่เมื่อกี้หน้าฟาวนะ ถ้าถ้าเป็นผมผมให้ฟาวนะครับเมื่อกี้ โอเคนะผมฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ฝากกดติดตามด้วยนะครับสวัสดีครับ